ความสุขบ่ได้อยู่ที่ความมั่งมี การทำใจพอดีคือยอดความสุขนะเจ้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญตั้นรับฟังรายการ ธรรมานุสติ ดำเนินรายการโดยพระครูอาทรวิสุทธิคุณ เจ้าคณะอำเภอหางดง เจ้าอาวาสวัดหนองตอง จังหวัดเชียงใหม่ คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
พุทธมามกะ มีพระไว้ในดวงใจ ไม่มัวหลงไหล สิ่งใดแม้มาล่อลวง ไม่ไปพันผูก อบายมุขทั้งปวง ก้าวได้ลุล่วงผ่านพ้นจากคนตั้งใจ ถือครอบครัวเป็นหลักครองรักคู่ครองคนเดียว มั่นคงแน่นเหนียว รักเดียวเพียงพออุ่นไอ ศีลห้ายึดมั่น ปัญหาเป็นอันหมดไป ผุดพองสดใส ไม่ไปเบียดเบียนผู้คน ทำมาหากินทรัพย์สินประหยัดอดออม หวังวันที่พร้อมสร้างวันที่ไม่ขัดสน ไม่หวังโชคช่วยเรื่องหวยจะรวยหรือจน สู้และอดทน แบบประชาชนคนดี พุทธมามกะ มีพระชี้นำทางเดิน อุปสรรคเผชิญสมาธิใจเกิดมี ทำบุญตักบาตรไหว้พระจิตใจสุขี อิ่มเอมฤดี เรานี้พุทธมามกะ ธรรม หากินทรัพย์สินประหยัดอดออม หวังวันที่พร้อมสร้างวันที่ไม่ขัดสน ไม่หวังโชคช่วยเรื่องหวยจะรวยหรือจน สู้และอดทน แบบประชาชนคนดี พุทธมามกะมีพระชี้นำทางเดิน อุปสรรคเผชิญสมาธิใจเกิดมี ทำบุญตักบาตรไหว้พระจิตใจสุขี อิ่มเอมฤดี เรานี้พุทธมามกะ
ศรัทธาญาติโยม ทาญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่าน อันเป็นที่ฮักที่นับถือของตุเจ้า วัดหนองตองตนนี้ทุกสารทิศ วันนี้มาพบมาปะกันอีกเช่นเคย ในรายการปกิณกะแห่งธรรมสพเพเหระ ก็ในวันเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ญาติโยม ทุกครั้งเมื่อมาปะมาพบกันนั้น เราจะได้ไหว้พระ คือไหว้พระรัตนตรัย แล้วก็สวดมนต์เล็กน้อย ระหว่างที่ไหว้พระและสวดมนต์นั้น ขอเมตตาโยมตั้งจิตตั้งใจ คือตั้งมั่น จะได้ถวาย เป็นพระพรชัยมงคล แด่องค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา คือพระองค์ท่านนั้นได้หายจากอาการพระประชวร คือพระองค์พาท่าน มีพระสุขภาพพลามัย อันแข็งแรง คือได้มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นล่มโพล่มไทรแก่พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ขอญาติโยมตั้งใจ เอาต่อไปก็เอามา ไหว้พระสวดมนต์กันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบพระพุทธ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบพระสงฆ์ นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ยะโตหังภาคินีอริยายาชาติยาชาโตนาปิชานามิ สันจิจะปานังชีวิตาโบโรเปตาเตนะ สัจเจนะโสติเตโหตุโสติขัพพัสสะ โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปะเร สมาตุเปกาโพชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมาทัคคาตาภาวิตาปาโอลิกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจมัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกัสสมิงสมะเยนะโถ โมคคัลลานัญญากัสสปัง กิลาเนตุกิเตติสวาโพชังเคสัตตเตสยิ เตจะตังอภินันติตวะโรคามุติงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกถาธัมมราชาปิเกลัญเยนะปิปิลิโต จุนทัตติเลนะ ตัญเยวะภะลาเปตวนะสาทะลังสัมโมทิตวจะอาปาทาธัมมาวุธาสิฐานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา ปะหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมะเหสินังมัคคาอัตตกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมะตังเอเตนะสัจจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทาโพจังคาปริตังนิติตังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตขอถวายพระพร อากรมอุตุ ได้ประกาศ ตักเตือนไว้ว่า เออพี่น้องประชาชน ทุกๆที่ระมัดระวังเรื่องฟ้าเรื่องฝนเรื่องลม และอุบัติเหตุทั้งหลาย สำหรับ เกี่ยวบริเวณวัดหนองตอง ตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ แต่ว่าก็มีฝนตกเป็นบางครั้งบางคราวเฮ้ย แต่มันตกหนักนะ ก็แดดออกเป็นเตื้อเป็นเตื้อ สำหรับอุณหภูมินั้น ที่ทางวัด ก็มีสามห้าองศา พ่อแม่พี่น้องญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตะวันวานี้ตุเจ้าไปไหนนั่งอยู่วัดเนาะ นั่งอยู่วัด ก็เวลาถึงเพลก็ฉันเพล ฉันเพลเรียบร้อย ก็มีญาติมีโยม เข้ามาสู่วัดมานั่งอู้นั่งจาปรึกษาหารือสนทนาธรรมะกัน มันมีขั้นตอน เพิ่นก็สงสัย เรื่องการปักจ้อปักอะหยังเกี่ยวเวลาขึ้นเท้าทั้งสี่ เออสิ่งเหล่านี้ญาติโยม ทางคณะสงฆ์ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เพิ่นก็จัด พิมพ์คู่มือผู้นำวิธีกรรม ทางพระพุทธศาสนาของล้านนาไทยเฮาเนี่ย แล้วก็เปิดการอบรม มอบหนังสือ ศาสนพิธีเหล่านี้เออแก่ปู่อาจารย์หรือมัคคนายก ก็ไปหลายอำเภอละ ก็ยังบ่สักกี่อำเภอ เมื่อเพิ่นถามเอาไปตอบเนาะ เครื่องบูชาพระอินทร์นั่นน่ะ ที่บนยอด ก็มีจ้อเขียวสี่ผืนฉัตรเขียวหนึ่งผืน นอกนั้นก็มีจ้อง แดงเนี่ย มีข้าวตอกดอกไม้กล้วยอ้อยหมากปูข้าวต้มขนม ลูกส้มของหวาน อย่างละสี่บอกน้ำหนึ่งเตียนสี่คู่ ใส่สตวง ทิศตะวันออก อันนั้นเขาก็ปูจาท้าวทัตรส จ้อมันก็สีขาว ทิศใต้ปูจาท้าววิรุณหก จ้อมันก็สีเหลือง ทิศตะวันตกปูจาท้าววิรูปักษ์ จ้อมันก็สีแดง ทิศเหนือท้าว คุเวน จ้อมันก็สีดำ อันนี้ป้าน้อยป้านานเขาเพื่อก็ตึงหู ศรัทธาคนเฒ่าคนแก่เพื่อก็ตึงหูตึงหัน ก็ใจกันมาอย่างเงี้ยเนาะ ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย สำหรับแม่พระธรณีนั้นจ้อสีขาว นะ ปูง่ายๆเนาะ ตังบนเนาะจ้อสีเขียว ตะวันออก สีขาวตังใต้สีเหลืองตะวันตกสีแดง ตังเหนือ จ้อสีดำ มีการมีงานจะขึ้นบ้านใหม่กะ งานบุญวัดกะบ้านกะเนาะ งานประเพณีต่างๆนานา ท่านทั้งหลายจะได้ไปขออัญเชิญปู่จารย์ก็ดีน้อยนานก็ดี เอาว่าขอเชิญมาขึ้นเท้าตั้งสี่ก่อนนะ ก็เป็นสิ่งที่ ปฏิบัติกันมาตั้งแต่ไหนแต่ใดละนะ แต่บางที่บางแห่งบางหนเพิ่นก็มี บางที่ก็มีอย่างบ้านเฮาเนี่ยยังมีอยู่ ก็ทำไปก็ไม่เสียหลายอย่างใดๆทั้งสิ้นญาติโยมก็ทำไปเถอะนะ จะไปว่าเอาหลงงมงายก็ไม่ใช่ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเฮามาเพิ่นก็ทำอย่างเงี้ยหรอกเนาะ คนเราเนี่ยมันมีที่กลัวเหียอย่างมีที่หวังเหียอย่าง มันจะทำ บางคนก็กลัวอยู่เย็นเป็นสุขกลัวมีเรื่องมีราวเนี่ย นอกจากตัวเองมีสติสัมปชัญญะมีปัญญามีอะไรอย่างแล้วในจิตในใจมีศีลมีธรรม เรื่องราวต่างๆก็จึงจะเกิดขึ้นได้ยากอันเรื่องที่มันบ่คดีนั่นนะ เพราะเป็นคนมีศีลมีธรรมลง แต่ทีนี้เอาก็ไปแปลงเท้าตั้งสี่ขึ้นเห็น มีจ้อมีตุงมีเครื่องสังเวยต่างๆนานา นั่น เพราะความเชื่อของแต่ละบุคคล เชื่อว่าเทพทั้งหลายเทพยดาทั้งหลายได้จะมาช่วยปกป้องคุ้มครองรักษา เขาก็เลยทำกันอย่างนั้น ถ้าถาม ว่ามันดีก็พระเจ้าก็ตอบว่าดีนะเพราะเขาทำดี อันนี้ก็ได้นั่งอู้นั่งจากกับพ่อออกกับแม่ออกสองคนในตะวันวาในเช่นเดียวกันญาติโยม ก็มีญาติญาติของพระเจ้า มาแจ้งข่าวว่าหลวงพ่อ เดี๋ยวพระเจ้าในตำบลเราไปนอนโรงยามตนนั่นเนอะ อ๋อ ก็ออกโรงยาละปูนวันนี้ผ่าตัด แล้วก็มาอยู่วัด มาเตอะเปิดเป็นเยี่ยวบ่ออกหรอก เลยทรมานทรกรรมเข้าไปที่ห้องยาหางดง เดี๋ยวนี้ได้ใส่สายอาหารลง กินอาหารทั้งสาย เพิ่นไปได้สุขบุญสุขเมื่อ คนที่มาแวะเพิ่นก็โทรมาบอก หลวงพ่อดีนะแกนะเนื้อนี่หรอเพิ่นอู้ได้ละเขาก็ดีอกดีใจเนาะ เขาว่าแทบแซบเนื้อโอ้มาข้าละละฟังข่าวอย่างนั้น ก็ได้ต่อโทรศัพท์อู้กับ ครูบาตนนี้ แล้วก็อู้ได้ ชัดเจนดี ถ้ามานึกถึงเรื่องการเจ็บการเป็นนะเอา ยุคปัจจุบันนี้หนักแต่แต่ ลูกศิษย์ลูกหาเก่านี่เป็นยการสหกรณ์ยม กันว่าปีเนี้ยคนตายนักแต่ละเดือนแต่ละเดือนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ก่อนล่ำล่ำอย่างนี้ มาล่างเป็นตาวัคซีนเนี่ยก็ดูลงก็มาหัวเนื้อเนาะ เอาจะไปว่าอันนั้นโทษอันนี้ก็ดีเนาะ ฉะนั้นญาติโยม ก็ว่าได้อู้ได้จากัน จะมาอู้กันอีกหมู่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องปล่อยป่า เพื่อหาทุนเป็นก้าอาหารการกิน ในแก่หล่อนักเรียนชั้นมัธยม ของน้องตองวิทยา พอถึงว่าละอ่อนใหญ่นี่อาศัยกินข้าวตอนกับละอ่อนน้อยลุเนาะ อนุบาลชั้นประถมเป็นมีงบประมาณฮือเอะเนาะ แต่อันละอ่อนวันนี้มันมี ก็เลยเป็นปัญหาก็จัดให้มีการปล่อยป่าเป็นว่าอู้อย่างนั้นนะ เอาวันที่สิบเอ็ด เดือนสิงหาเนี่ย กินข้าวง่ายแล้ว ที่บ้านเกาะพอเป็นแม่อิมปิง มีสลายอิมแม่น้ำปิงตัวก็ทำกันที่หัน เออปล่อยไปเถอะถามว่าดีก็ดี ถามรู้ทั้งดีทั้งนั้น อ๋อมีเสียหายอย่างลงมันก็ดีกับญาติโยมลองคิดเอาเถอะ การให้ชีวิตแก่สัตว์ การให้ชีวิตแก่คนมันต้องดีทั้งนั้นได้บุญได้กุศล อย่างบางที่เขาเป็นงานในงานนี้ตามวัดตามวาเชิญชวน ไทยโคไทยกระบือ ญาติโยมก็ปากระสตางไปจอมตู้ไทยโคไทยกระบือ เถอะ งานหน้าป่าเหมาะงัวหมดเนี้ยควายหมดเนี้ย เป็นว่าหมดนี้เป็นเอาซ่อหากิน ถ้าญาติโยมจะไทยโคไทยกระบือนะเอาไปเอาไปลงทรัพย์ลงค่าทรัพย์ อ๋อตัวเนี้ยเนี่ยปัญญามัจจุราชจะเอาแล้วเนี่ย ตายละ เอาก็ไปขอไทยเลยซื้อมาแหละ ซื้อมาก็ตั้งอกตั้งใจเลี้ยงมันอย่างดีไปให้มันผอม เอาจนมันตายไปตามธรรมดาของมัน เขาได้ช่วยมาแล้วนะแต่เรื่องตายเมื่อเฒ่าแก่มันก็ธรรมดา ฉะนั้นญาติโยมบางที่ก็เอาวนไปเวียนมาไปงานนั้นก็ปะงานนี้ก็ปะ เออ ทำตัวหายไปไหนอ่ะเขาไปฆ่าอะไร <laughs> ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ระมัดระวังไว้เนอะ เตือนสติไว้ แต่ว่าเช่นเดียวกันตกเย็นก็ได้ไปงานขาวดำ อดีตท่านนายก โอ้เพิ่นตายมาได้จะแปดคืนละ เข้าวันนี้สิบวันผู้ คนนักคนหลายเพราะลูกเพิ่นเป็นข้าราชการ ทำงานนั้นทำงานนี้เป็นสจตัวเนาะ คือเราสังเกตได้ญาติโยม คนที่ตายถ้ามีคนรู้จักเคารพนับถือ ลูกเต้าทำงานอันทำงานนี้ก็มาตามเพื่อนตามฝูง คนจึงนักคนจึงหลาย คืนแล้วก็เทศ เป็นธรรมบรรยายให้แก่ญาติแก่โยมได้ฟัง เป็นก็มีสติมีความตั้งมั่นเป็นสมาธิดีตั้งใจฟัง ฟังแล้วดูแล้วมันก็ชื่นมื่นเนาะดีอกดีใจ แต่ทุกเจ้าใจเวลานั่นนะบ่ให้มันดึก บ่ให้ดึกญาติโยม บ่เกินสี่สิบนาที จบเรียบร้อยปริปุณณัง <laughs> เอาไปต้องแต่งใจหาเพื่อระยะนี้ฝนมันลงอย่างเนาะ บางคนก็อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด บางคนก็อยู่ในบ้านในจองเขตหมู่บ้านเดียวกัน อยู่ใกล้นี่พอมีปัญหาหมู่เดินทางไกลนี่ก็เอ็นดูเพิ่นเนาะ ขับรถขับราไปตามถนนหนทาง ฉะนั้นตะวาก็เลย ได้มีโอกาสรับนิมนต์ไป และจะพระราชทานเพลิงศพกันวัน วันที่หก นะอันนี้ก็ได้ไปร่วม วันที่ห้าคืนนี้พระกันเนอร์พอออกไม่ออกงานธรรมทูตไม่ใช่งานขี้ตูดไม่ใช่นะ งานธรรมทูตออกปฏิบัติงานที่วัดขันแก้ว ตำบลขันแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ อาตมาภาพจะไปเป็นองค์แสดงธรรมะแทนพระเจ้าทั้งหลาย ในงานธรรมทูตคืนนี้ที่วัดขันแก้ว นะที่วัดขันแก้ว นี่ก็จึงขอประกาศญาติโยมรับทราบ เอาละอู้จาไปมาหันว่าเป็นเวลาพอสมควร อายุวันโนสุขังพลังจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคน
กองทุนการออมแห่งชาติ